เรากำลังจะไปเที่ยวทะเลสาบ แล้วก็จะมีฝนตกต้อนรับแล้ว
โอ้
โอ้ตกแรงมาก
ตกเลย
ลงเรือได้ไหมเนี่ย ไม่แน่ไปถึงนู่นอาจจะไม่ตก ตกแรงมาก
โอ้ตกแรงมากเลย
โอ้ มาเขมรเพิ่งเจอฝนวันนี้เอง
เห็นไหม
ข้างๆเขาก็ทำนา เพราะว่ามันอยู่ไม่ไกลจากทะเลสาบเนอะน้ำเขาจะมีเรือเยอะมาก ตรงนี้จะเป็นจุดที่ นักท่องเที่ยวมาขึ้นเรือไปล่องทะเลสาบค่ะทุกคน ทะเลสาบเขมร ภูเขาลูกนั้นเขาจะเรียกพนมกอม สงสัยจะมีวัดอยู่ข้างบนค่ะ จะอาจจะเป็นจุดชมวิว อีกจุดหนึ่งได้ ทีเขาไม่กล้าไป เขาว่ายน้ำไม่เป็นทุกคน แล้วเราจะได้ไปไหมเนี่ย สุธีไม่กล้าลง เขาว่ายน้ำไม่เป็นเขากลัว เดี๋ยวพาทุกคนไปถามราคาเนาะว่าราคาเรือประมาณเท่าไหร่ เนี่ยค่ะ เป็นลานจอดรถของท่าเรือ ให้สุธีไปถามว่าราคาประมาณเท่าไหร่ถ้าเกิดเราไปกัน
ไปปีนลอยทะเลจอด
ไปไปลองถามเขาดูที
ฮะ
ไปลองถามเขาดูว่า เท่าไหร่อะไรยังไง
จาก จากจากนี้ไปทะเลเหรอ
ตรงนั้นจะเป็นทาง ลงไปขึ้นเรือ ถามแล้วค่ะราคาเรือ คิดเป็นเงินไทย เก้าร้อยแปดสิบ ยี่สิบแปด ดอลลาร์ค่ะ เก้าร้อยแปดสิบ ตัดสินใจซื้อค่ะ เพราะว่าเรา เรามาแล้ว ถามน้องเนาะว่าเอาเรือลำเล็กไหม น้องบอกว่าไม่เอา เอาเรือลำใหญ่ เพราะน้องกลัว แต่ก่อนจะลงเรือเราพามากินข้าวก่อนค่ะ ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย เนี่ยค่ะ นี่คือ ท่าเรือ นี่คือท่าเรือ ทางไปทางนี้น่าจะเป็นไปหมู่บ้านชาวประมง น่าจะประมาณนั้น แต่เขาไม่ให้เอารถเข้าไปค่ะ เราก็ล่องเรือได้อย่างเดียว เดี๋ยวพาไป ซื้อข้าวกินสั่งข้าวกินกันก่อน ว่ามีอะไรบ้าง นี่ค่ะ นี่ร้าน
มีแน่
มีอะไร
ต้ม
มีต้ม
ต้มสัก
ต้มสร้าง
หักมั่ง
ต้มสร้าง โอ้
อ่ะไอ้
น้องบอกว่าต้มสร้าง ทุกคน
สำลาสำลา
คืออะไร
ต้ม
ต้มสร้าง หมายถึงต้มช้าง
ก็เก่งเก่ง
เก้ง อ๋อ
เก่ง
ต้มเก้ง
เก่งเปรี้ยว
แกงเปรี้ยวอ๋อ
เก่งเปรี้ยว
แกงเปรี้ยว
เก่งเปรี้ยวปลา
ปลา
ปลาปลาสวาย
อืม แกงเปรี้ยวปลาสวาย
ผักบุ้ง
ผักบุ้ง
ค่ะ
โอเค
กับผักบุ้ง
กับผักบุ้ง น้องกำลังเรียนพูดภาษาไทย พาดู ท่าเรือค่ะ ตรงนี้จะเป็นโต๊ะสนุก โต๊ะสนุก ตรงนี้เป็น น่าจะเป็นกระปุกปลาร้า กระปุกปลาร้า ไม่มีร้านอาหาร ร้านอาหารร้านข้าว ตรงนี้ร้านข้าว เรามาสั่งข้าวกินร้านนี้ ผลไม้ดอง นะคะ ตรงนี้ ร้านไม่ค่อยเปิด มีอยู่แค่นี้เอง ตรงนู้นเข้าไปจะเป็นหมู่บ้านชาวประมง เราเข้าได้ค่ะ แต่เขาจะมีเก็บค่าเข้าอยู่ฝั่งโน้น แต่วันนี้เราพามาล่องเรือชมทะเลสาบกับหมู่บ้านชาวประมง ตอนนี้กินข้าวก่อนค่ะทุกคน นะคะ ที่เราสั่ง
กันด
แกงส้มปลา แล้วก็จะมีผักบุ้ง ข้าวเปล่า ฝั่งนี้กิน
ข้าวผัด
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 ไข่ดาว
เนื้อหมู
เนื้อหมู
ค่ะ
เอ่อ ข้าวผัดไข่ดาว
ไอ้ไข่
ไข่ดาว
ไข่ดาว
ไข่ดาวพริกไทย
ไข่ดาว ไข่ไข่ต้มพริกไทย แล้วก็มะนาว
เม็นเกลือ
มัน มัน มันใช่ไข่ต้มแบบนั่นไหมมัน
นี่จะสะบริใจ
มันใช่ไข่ไอ้ที่มีตัวในมีตัวไหม
ไม่ใช่ไม่ไม่มี
ไม่มีตัวใช่ไหม
ไม่มี
อ๋อ เขา ทำไมเขามีพริกไทยกับไอ้นี่ เขากินแบบนี้ใช่ไหม
ก็ก็กินแบบนี้เลย
อ๋อ จะมีมะนาวแล้วก็พริกไทยค่ะ
อร่อยดี
ถ้าเกิดเรามีไข่ต้ม
มะนาวให้บีบใส่นี้ไง
เอามะนาวบีบใส่นี้แล้วก็ไข่อะไร
เออแล้วไข่แล้วก็
เอาจิ้มเหรอ
ไปจิ้ม
อ๋อ เอาไข่จิ้ม
เพราะว่าเราให้มีโอกาสเราสองชั่วโมง
อืม
ไปถึงนู้นนั่งสักพักมาได้เลย
ถึง แล้วก็กลับอืม สองชั่วโมง นั่งสองชั่วโมง โอเค มา โอเค อร่อยอยู่นะ แซ่บอยู่นะ มันก็เปรี้ยวๆหน่อยๆ
นะ
มากินข้าวด้วยกันค่ะ แล้วก็จะไปลงเรือกันต่อ
เป็นไหม
ไหนเป็นยังไง อ๋อ ไม่มีตัว ตอนแรกนึกว่ามีตัว
มีตัว ไม่มี
โอเค
ไข่จืดไง
อ่ะกินข้าวแล้วเราก็จะไปลงเรือนะคะ ข้าวผัดกับไข่ดาว
ไข่ดาว
ของเราก็แกงส้มปลาปลาปลาสวายค่ะ
เบอร์เบอร์เบอร์ไข่จีนซับไข่ดาว
แกงส้มปลาสวายเขาก็จะใส่ผักบุ้งด้วยค่ะใส่ผักบุ้ง
เบอร์ไข่ เจียวเจียนดักเครื่องอ่ะ
มา แล้วก็ไข่ต้ม
อืม
จลอมตะลิ
กินเสร็จแล้วก็จะเดินทางต่อไป
ไข่ดาวเป็นไงดาหาขนมมาเต็นอันอ่อ
นั่งเรือชม
เอ่อ
ก็จิ้ม
หมู่บ้านชาวประมงค่ะทุกคน นี่ไง เอาสั่งเหมือนกันเลยนะ
แล้วตึก
อ่า
ตึกไตรยายไตรสะอาด
สั่งเหมือนกันเลย
จะกินหมดเหรอสองถ้วยคนเดียวเลย
กินให้หมด
เอ้ยจะดับใบ
ปลาสวาย แกงส้มปลาสวาย
อืม
เอาวางดับใบตี
เอาอีกไหม
ตึกនេះបោះធ្វើចនាអមកទឹកនេះប៉ុណ្ណោះទេ អីទេ
มาดูว่าเขากินไข่ยังไงนะ
ចាំមិនញ៉ាំអស់ទេ
กินยังไงนะ บีบมะนาวใส่ตรงนี้เหรอ
นั่นแหละ
แล้วก็เอานี้จิ้มเหรอ อ๋อ นี่เขากินกันแบบนี้ที่นี่
เอาจิ้มอะไรน้ำปลา
มีพริกไทยแล้วก็มะนาวใช่ไหม
พริกไทย
ใช่
เดี๋ยวกันนะ
พริกไทยและเกลือและชูรสแล้วก็
อืม
เจ้าបើពាក្យពាក្យវាពេញស្ដីភីតអី
พริกไทยตำเกลือพริกไทย
ភីតណែណែ
เอาพริกไทยใส่
นั่นแหละพริกไทยพริก
เอาพริกไทยใส่
ភីក
อืม
อืม
មានភីតខុស
พริก
ไม่
ទេ
ไทยแล้วก็มะนาว
ได้พริกเธอ
บีบมะนาวใส่
พันอะไรพริก
เจ้าខុស
ไม่ถูกผิด
เราชิมแบบนี้จริงๆบีบมะนาวใส่นี่ใช่ไหม
อันนั้นเผ็ดเอาพริกอันนี้เผ็ดเธอ
จริงๆก็บีบมะนาวใส่นี้ใช่ไหม
ផេតហឺ
ผิด
แต่เราบีบใส่นี่
ភី តខ
แน่
ផេតដាក់ស្រៈផផផានដាក់ស្រៈអេ
พริกไทยอันนี้ก็ได้พริกไทย
อืม
ហើយចុះហឺ
พริกไทยมีในไทยมะเร็ง
ไม่ใช่พริกไทยมันเหมือน
ทำมะเร็งหนู
มันเหมือนอะไรอ่ะมันไม่ใช่
អូយ
อืม
ใช่ไหม
និយាយអាបីពាក្យនោះ ដូចគ្នាខ្ញុំបែងចែកមិនដាច់ទេ
พริกไทยเหรอ จิ้มเดี๋ยวมันเหมือนอะไร
มุ้ย
មួយភីត
มุ้ยพริกมุ้ยพริก
តែ មិនចង់គ្នា ឆ្លាច ចង់
พริกไม่เผ็ด มุ้ยพริก ผิดไม่ถูกมีในทางอัตรา
ต่อไปเราก็จะไปขึ้นเรือนะ
เผ็ด
ផេត ហល
คะ
เผ็ด
อิ่มแล้วแบบด่วนๆราคาเท่าไหร่
ไม่เผ็ดเลยเผ็ดจำแนวแล้วอยู่ไหน
มา ถามเขาราคาเท่าไหร่
ไปเกิดลุยบ้างเจาะดอก
ចាទេសួរឲ្យតែដឹងខ្ញុំច្រកឲ្យ
ห่อให้ด้วยอืม
ห่อไปด้วยเอาไปกินบ้าน
អស់ពីរម៉ឺនប្រាំបួនបងទៅ
เป็นเท่าไหร่
สองร้อยเก้าสิบ
อ๋อเก้าสิบ
ចង់ឡើយចង់
ร้อย
อันนี้สองร้อย
สองร้อยอีก
สองร้อยใช่ไหม
ถ้าให้อีกใบละหมื่นอีกใบละร้อย เงินเงินโอ้ยก็ได้
อืมนี่ไง
เออนี่
โอเค
ให้ก็ทอน
ทั้งหมดนี้สองร้อยเก้าสิบอ้อยมีข้าวผัดสามจาน
ខាង
ไข่ห้าลูก แล้วก็ต้มปลา ถ้วยหนึ่ง
แล้วข้าว
แล้วก็ข้าวข้าวเปล่าอีกจานหนึ่งข้าวเปล่าเรือนั่งสะ
แล้วข้าวผัดอีกสามจาน
ข้าวผัดสามจานสองร้อยเก้าสิบค่ะ นะคะทางลงชันมากต้องจับดีๆนะ ทางลงชันมากเราต้องจับดีๆ นะคะ ค่าเรือเก้าร้อยแปดสิบ ทุกคนยี่สิบแปดดอลลาร์ ที่เอาเรือลำใหญ่ เพราะว่าน้องเขากลัวน้ำ เขากลัว เขากลัวไม่เขาไม่กล้าลงน้ำเขาว่ายน้ำไม่เป็นเขาเลยไม่กล้านั่งเรือลำเล็กเราเลยได้เรือลำใหญ่
អីទេ
นี่น้องสาวเมียเขา ลำไหน อ๋อ
ห้าสอง
ห้าสองป่ะ เนี่ยลำนี้
ចុះទូកទៅ ទលី ទៅធ្វើកម្មករ
ลำนี้ใช่ไหม ไปเลยทุกคนไปก่อนเลย
ចុះទូក ទៅធ្វើ កម្មករនៅ
นี่ค่ะคือท่าเรือ
ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ
នៅ សមុទ្របាកាន សមុទ្រ បាកាន
เอารู้ก่อน
อ่าโอเค นี่ค่ะเรือลำนี้นะคะที่ เราจะไปโอ้นี่คนขับนั่งอยู่ตรงนี้ โดยท้ายเรืออยู่ทางโน้น หืม
จอยโน่
มันมันมันไม่ลึกใช่ไหมเขาบอกมันไม่ลึกเหรอ
อ๋ออ๋อตาจอ
ไป ออกไปแล้ว นี่คนขับเรือของเรา เนี่ยค่ะเป็นหมู่บ้านชาวประมง
น้ำไม่ใสน้ำขุ่นเยอะ
มันเป็นหน้าแล้งน้ำมันตื้น แล้วมันมีเรือวิ่งเข้าวิ่งออกตลอดมันเลยทำให้น้ำขุ่นค่ะทุกคน หมู่บ้านหาปลาหมู่บ้านชาวประมง อันนี้จะเป็นเรืออะไรเนี่ย ถ่านค่ะถ่านทุกคน เหมือนเขามาซื้อถ่าน โอ้ย ขายถ่านขายไม้เหมือนร้านค้า
ระดับตึกประมาณเซ่
น้ำตรงนี้มันไม่ลึก เวลาเรือมันมีเรือวิ่งเข้าวิ่งออกมันเลยทำให้น้ำมันขุ่นค่ะทุกคน นี่คือหมู่บ้านชาวประมงที่ทะเลสาบเขมร ด้านนี้ก็จะเป็นป่าทำไมไม่มีคนมาอยู่ฝั่งนี้เนาะแต่ก็จะมีคนมาอยู่ฝั่งนี้มากกว่า เพราะว่าน้ำตรงนี้มันตื้นเขาเลยขุด ขุดดินขึ้นค่ะดู มีชาวบ้านมาหาปลา หว่านแห เราออกมาถึงปากทะเลสาบแล้วค่ะ แล้วหมู่บ้านโน้นที่เขาจะพาเราไป จะมีเรือเข้าเรือออกตลอด เพราะว่าจะมีหมู่บ้านอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน หมู่บ้านกลางทะเลสาบ
เต้าโม่อะ
ไม่ใช่มีที่เดียวนะ จริงๆทะเลสาบตรงนี้มันกว้างมาก เอเชียใต้กว้างที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยล่ะ เป็นทะเลสาบน้ำจืด กว้างมาก มันไม่ได้มีแต่จุดนี้เนาะหมู่บ้านชาวประมงหมู่บ้านที่อยู่กับทะเลสาบอยู่กลางน้ำนะ แต่เรามาจุดนี้จุดนี้เป็นจุดที่เขานำเสนอ ให้นักท่องเที่ยวมาลงตรงนี้แล้วก็นั่งเรือเที่ยวตรงนี้ค่ะ จริงๆมันมีหมู่บ้านเยอะมาก ที่อยู่ริมทะเลสาบนี้อยู่กลางทะเลสาบนี้ ตรงนี้น่าจะเป็นร้านอาหารหรือไม่ก็ บ้านพักหรือเปล่า ตรงนี้เป็นอะไรอะสุธี ใหญ่ๆเนี่ยเป็นร้านอาหารหรือว่าเป็นอะไร
อ่ะโอ้ร้านอาหารเขา
พี่ว่าน่าจะเป็นร้านอาหารเนาะ
ร้านอาหารข้างล่างเขาเลี้ยงจระเข้
เหรอ
ไงร้านอาหาร
อันนี้อะไร โอ้ยน้ำไม่ลึกเลย
ไม่ลึกมันตื่นแล้ว
โอ้ยสุธีก็กลัว น้ำตื้นค่ะเขาใช้ไม้ถ่อ
เอาเอาเอาเขาบอกอยู่เขาว่าตื่นแล้วถึงมา
น้ำมันตื้น
เดี๋ยวต้อง
เรือมันไปไม่ได้เขาเลยต้องใช้ถ่อค้ำเอา
อ๋อ
สุธีก็กลัวกลัว
เออยังเบิกโอ้ย
เออสุธีขับให้อ่ะ นี่ สุธีขับให้ ได้นะได้นะสุธี
ไปอันนี้เหรอ เลยแน่ครับพ่อ แน่
คุ้มไหมเนี่ย ได้มาขับเรือด้วย เขาก็พาเรามาที่ร้านอาหารค่ะทุกคน นี่ค่ะ เรามาจากฝั่งนู้นนู่น มีขายของมีอะไรด้วย
ข้างบน เขาขายของของ ของอย่างของ
ของฝากของที่ระลึก
ของขวัญระวังตกนะ
สรุปแล้วเขาพาเรามาขายมาซื้อของค่ะทุกคน นะคะ
ร้อนนะ มีขนมเด็กมี
ก็จะมีแพแต่ละหลังละหลังเขาก็จะ ส่วนมากก็จะเป็นที่ร้านอาหาร ดูแล้วเพราะว่ามันใหญ่เนาะ
โอ้มีเนื้อจระเข้
หืม
เนื้อจระเข้
อ๋อเนื้อจระเข้ไหนตรงไหนเป็นเนื้อจระเข้ เนี่ยเหรอคะ
ใช่ไหม
ตรงนี้เป็นเนื้อจระเข้ถามเขาสิ
จระเข้
น่าจะใช่เนาะข้างบนเป็นยังไง ว่าขึ้นข้างบนได้
อันนี้เขา
เป็นหมู่บ้าน อยู่กลางทะเลสาบค่ะทุกคน นะคะ โอ้ นะคะ เป็นหมู่บ้านกลางทะเลสาบตรงนั้นเป็นอะไรเหมือนโรงเรียนเลยเนาะ ตรงโน้นค่ะเหมือนโรงเรียนเลย ไหม ว่ามีเด็กมีอะไรด้วย น่าจะเป็นโรงเรียน กลางน้ำ นะคะ โอ้ กว้างใหญ่ไพศาล ทะเลสาบเขมรทะเลสาบ
แต่ดูบ้านเขา
ที่ใหญ่ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะทุกคน มอง สุดลูกหูลูกตาก็จะมีหมู่บ้านชาวประมงอยู่ตรงเนี้ยตามริมทะเลสาบอย่างเงี้ยค่ะล้อมรอบเลยค่ะ จะมีหมู่บ้านล้อมรอบทะเลสาบ
ทอดโยทอด
นี่เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งที่เรามาเป็นจุดท่องเที่ยวเพราะว่าเป็นเขาให้มาเขาให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวตรงนี้เลยค่ะ บ้านก็จะ เป็นหลังใครหลังมันอยู่กลางน้ำ ลอยอยู่กลางน้ำ อันนี้เรือลำใหญ่ไปไม่ได้ต้องใช้เรือเล็กลากเลยค่ะทุกคนเพราะว่ามันตื้น ช่วงนี้น้ำหน้าแล้งค่ะ ช่วงนี้หน้าแล้งเรามาเดือนมิถุนายนวันที่เก้านะเนี่ยใช้เรือเล็กลากเรือใหญ่ เป็นเรือนักท่องเที่ยว นี่คือหมู่บ้านชาวประมง อยู่ ทะเลสาบ เขมร ตรงนั้นน่าจะเป็นโรงเรียนค่ะทุกคนมีเด็กๆเยอะ ใช่ไหม เราคิดว่านะน่าจะเป็นโรงเรียน ตรงนู้นก็จะมีบ้านชาวบ้าน ค่ะ เรามาจากภูเขาลูกโน้นค่ะภูเขาลูกนั้นเขาเรียกว่าพนมกอมค่ะพนมแปลว่าภูเขา พามาเที่ยวชมหมู่บ้านในทะเลสาบเขมรค่ะทุกคน เป็นวิถีชีวิตกลางน้ำ อีกแห่งหนึ่งค่ะบ้านแต่ละหลังจะ เหมือนอยู่บนแพอยู่บนเรือ ไม่ติดกันหรือบางหลังก็ติดกันเห็นไกลๆแต่ดูแล้วเหมือนมันไม่ติดกันค่ะทุกคน ก็จะมีเรือบ้านทุกหลังต้องมีเรือไว้สัญจรเดินทาง ไม่แน่ใจว่าเขาจะพาเราขับเที่ยวรอบหมู่บ้านหรือเปล่า หรือพาเรามาเฉพาะที่ขายของก็ไม่รู้เนาะหรือจะเป็นอย่างนั้นละส่วนมาก นี่คือวิถีชีวิตของคนที่นี่ ต้องใช้เรือสัญจร เดินทางขึ้นฝั่งไปซื้ออาหารซื้อน้ำ หาปูหาปลาขึ้นไปขายบนฝั่งประมาณนั้น เนี่ยค่ะ เรือนักท่องเที่ยว เหมือนเขามีจุดหมายของใครของมันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อย่างเรือของเราเนี่ยพาแวะแพนี้ แต่เรือลำอื่นๆก็ไปทางโน้น เขามีลูกค้าของใครของมันหรือเปล่าไม่แน่ใจ พูดด้านโน้นไกลๆโน้นฝนตกนั่นน่ะ เราน่าจะได้อยู่แค่ตรงนี้ค่ะทุกคนไม่สามารถที่จะไปไหนได้ไกล ตอนแรกเราคิดว่าเขาจะพาเราไปชมหมู่บ้าน นั่งเรือล่องดูหมู่บ้านชาวบ้านอะไรแถวเนี้ย แต่ดูแล้วไม่น่าที่จะไปได้เพราะว่าน้ำมันตื้นค่ะ ดูเรือลำนั้นยังติดเลยค่ะนะเรือลำนั้นยังติดเลย ตอนแรกคิดว่าเขาจะพาขับวนรอบหมู่บ้าน เขาน่าจะพาเราไปไม่ได้ไกลหรอกค่ะทุกคน คงแถวๆนี้แหละ เรือลำเล็กๆอย่างเงี้ยไปได้ แต่เรือเรามันลำใหญ่เครื่องใหญ่มันก็จะหนักเนาะ ไปแล้ว ตรงนี้เขาจะเลี้ยงจระเข้ด้วยค่ะทุกคน ดูฟาร์มจระเข้ของเขาในน้ำอย่างนี้เลยนะ โอ้เนี่ยนอนหลับสบายเลย ตรงนี้จะมีร้านขายของที่ระลึกค่ะทุกคน
รองเท้า ทำกระเป๋า
อันนี้หัวจระเข้
หัวจระเข้เล็กๆอันนี้ที่ลูกมันที่มัน
หัวจระเข้เล็กๆ หัวจระเข้น้อย ลูกจระเข้น้อย
ที่มันตาย
อ๋อ
ทีนี้เข้ายิบ
เขาเอามาสตาฟ
เขาตากไก่แห้งแล้ว
ของฝากของที่ระลึกอยู่บนแพ
นี่เยอะแยะ
นะคะ
เยอะแยะ
มีเสื้อผ้าอาหาร เครื่องดื่ม แล้วแต่ใครจะอยากได้อะไร นี่คือช้างค่ะ รูปช้าง นี่สินค้าจากหนังจระเข้ประมาณนั้นเนาะ เพราะว่าที่นี่มีจระเข้ เราก็จะขอจบคลิปของเราไว้แค่นี้ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องน้ำเนยด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ